สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาใช้งานตัว array.map หรือว่า map method นะครับ เป็นการนำเอาฟังก์ชันเนี่ยนะครับมาใช้งานกับ array ซึ่งเมื่อเอาฟังก์ชันมาใช้งานกับ array ปุ๊บ มันก็จะสร้าง array ใหม่ขึ้นมานะครับ โอเค สมมุติเรามีตัว array ชื่อว่า number มีค่าเท่ากับ array 1 2 3 4 5 มี element 5 ตัวแบบนี้ ทีนี้เราบอกว่าเราต้องการยกกำลังสองตัว element ใน array เนี่ยนะครับทั้ง 5 ตัวยกกำลังสองเราจะนำฟังก์ชันมาใช้งานครับก็จะเป็นฟังก์ชันกำหนดชื่อฟังก์ชันว่า square ครับแล้วภายในวงเล็บก็ element นะ parameter ตัวหนึ่งเรากำหนดให้ชื่อว่า element จากนั้นก็ให้มัน return ค่า แล้วก็ใช้งาน math.pow ย่อมาจาก power นะครับยกกำลังสองแล้วก็จะมี element 2 ตัวก็คือ parameter ตัวแรกตามด้วยเลขยกกำลังครับเราจะให้ยกกำลังสองก็ใส่เลข 2 ลงไป ทีนี้วิธีการจะนำเอาฟังก์ชันเนี่ยนะครับ มาใช้งานกับ array ด้านบน เราจะต้องกำหนดตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวให้มันชื่อว่า new array ก็แล้วกันนะครับ มีค่าเท่ากับตัว array ที่อยู่ด้านบน แล้วก็ใส่ด้วย method map นะครับ method map เนี้ยก็จะเป็นการนำเอาค่าตัวฟังก์ชันเนี่ยมาใช้งานกับ array เราก็จะ copy ชื่อฟังก์ชันมาอยู่ในวงเล็บนะครับ แล้วก็ตามด้วย semicolon แบบนี้ จากนั้นเราก็จะแสดงให้มันออกมาทางคอนโซลเป็น console.log แล้วก็แสดง new array ออกมานะครับ ว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงตอนนี้ พอเซฟปุ๊บมันก็จะแสดงออกมาเป็นแบบนี้ก็คือเป็น array นะครับ แล้วก็ยกกำลังสองทั้งหมด อันนี้คือการใช้งาน dot map ตัวนี้มันก็จะนำเอา element เนี่ยมาใช้งานกับฟังก์ชัน แล้วยกกำลังสอง ทีนี้เราบอกว่าอยากให้มันแสดงออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับ เราก็ใช้ตัว method for each เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถใช้ method for each เหมือนเดิมนะครับ โดยผมก็จะกำหนดฟังก์ชันที่ให้มัน print ออกมาทางคอนโซลนะครับ ให้มันชื่อว่า print ฟังก์ชัน print แล้วก็ parameter element จากนั้นก็ให้มันแสดงออกมาทางคอนโซลเป็น console.log แล้วก็ภายในวงเล็บครับ element แบบนี้ ทีนี้นะครับตัว console เนี่ย เราก็บอกว่าเอา new array นะครับ แล้วก็ใช้ตัว method for each แล้วก็ใส่ตัวฟังก์ชันเนี่ยนะครับลงไป for each เนี่ยก็เป็นการนำฟังก์ชันมานะครับ แล้วก็ให้มันแสดงค่าทีละตัวทีละตัวภายใน array แบบนี้นะครับ ก็คือแบ่งออกมาเป็นทีละค่าทีละค่าทีละค่าเรียงลำดับแบบนี้เลย นี่คือการใช้งาน for each แล้วนี่ก็คือการนำเอา .map นะครับมาใช้งานก็คือมันจะนำเอา array ทั้งหมดไปใช้งานฟังก์ชัน แล้วก็สร้าง new array ขึ้นมาใหม่